เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบรรยากาศดีร่มรื่นครับเงียบสงบ ใกล้ชิดธรรมชาติเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจทำไร่ทำสวนสบายๆครับบรรยากาศสุดชิล มีบ้านหนึ่งหลังครับตัวบ้านมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ บนพื้นที่หนึ่งไร่สามงาน โฉนดสองใบครับโฉนดสองใบ รวมเป็นแปลงเดียวกันนะพื้นที่ติดต่อกันเจ้าของขายเองนะครับแปลงนี้เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับจะนัดดูที่ดูบ้านติดต่อนัดหมายเจ้าของได้เลยบ้านสวยๆบรรยากาศดี ราคาเปิดมาที่เจ็ดล้านบาทนะครับเจ็ดล้านบาทบ้านพร้อมที่ดินหนึ่งไร่สามงาน แปลงนี้อยู่บางละมุงชลบุรีนะครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ